234บารมีบอนสวัสดีครับ3ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทร064-931-0997กราบสวัสดีพี่ๆคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผม234บารมีบอนมีบอนสีที่สวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆมีค่าจัดส่ง50 บาทแต่ถ้า3ต้นจัดส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม สนใจโทร064-931-0997นะครับ ก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับพี่ๆเนาะเดี๋ยวจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่มีอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับพี่ๆเนาะ บอนสีบอนสวยแวะผ่านไปผ่านมาเข้ามาชมกันก่อนจ้า มาครับพี่ๆหนุมานประสานกายกระถาง5นิ้วครับป้ายสวยๆป้ายแล้วป้ายทุกใบไม่มีหลุดนะครับ300 บาทครับหนุมานประสานกาย ลิงน้อยน่ารักหนุมานประสานกายตับรามเกียรติ์นะครับผมกระถาง5นิ้ว300 บาทครับ ด้านนี้เป็นเศรษฐีเงินล้านหรือว่าปราสาททองครับพี่แต่เป็นปราสาททองป้ายนะ ถ้าเขาใบแดงแบบนี้ทั้งใบก็คือเขาจะเรียกกันปราสาททองเนาะแต่ถ้าอีกมีชื่อนึงเขาจะเรียกกัน2ชื่อเลยพี่ ปราสาททองป้าย กับเศรษฐีเงินล้าน จริงๆมันคือไม้ต้นเดียวกันเนาะมันคือไม้ต้นเดียวกันแต่ถ้าคือแบบไม่ป้ายเลยเขาจะเรียกกันปราสาททองอันนี้คือป้ายนะครับพี่ จะเรียกเป็นเศรษฐีเงินล้านหรือว่าปราสาททองป้ายก็ได้กระถาง5นิ้วครับพี่300 บาท300 บาท เศรษฐี เงินล้านนี่ไซส์ฟอร์มโตกระถาง5สวยๆจ้า แล้วก็มีโวเคโนใหญ่ภูเขาไฟไซส์ แม่พันธุ์แล้วพี่ไซส์แม่พันธุ์แล้วไม้กำลังสร้างหัวเนาะกระถาง6นิ้วอ่ะผมหยิบออกมาให้ดูนี่ เจอแดดใบมันเงาสวยเลย สวยเลยหลอดใหม่มาแล้วนะครับผมหลอดใหม่มาแล้วกระถาง6นิ้วใหญ่ๆโวเคโน750 บาทครับพี่ใครชอบไม้ใหญ่เอาไปเลี้ยงแบบว่าฟอร์มกอเลี้ยงดูหน่อเลี้ยงความสวยงามแนะนำต้นนี้ครับพี่โตไวโตไวประเด็นคือโตไวมาก ผมจำไม่ได้ว่าต้นนี้เป็นไม้หน่อไหมพี่เพราะว่า เหมือนจะเสียบป้ายไว้แต่จำไม่ได้ว่าต้นนี้หรือเปล่าเนาะ ไม่มั่นใจว่าเป็นไม้หน่อหรือชิ้นผ่านะต้นนี้แต่ต้นใหญ่โตไวมากต้นนี้ โวเคโนใหญ่750สวยๆครับผม ด้านนี้เป็น เดี๋ยวนะ ชื่อ มณีมันตามณีมันตาครับพี่400 บาทมณีมันตากระถาง4แต่ล้นมากครับพี่เดี๋ยวต้องไปอัพกระถาง6แล้วต้นนี้ต้นใหญ่ ด่างสวยหวานมณีมันตาน่าจะเหลือต้นเดียวแล้วพี่นะเพราะว่า บ่อยไปหมดแล้วเหลือน่าจะเหลือต้นเดียวแล้วต้นนี้มณีมันตา400 บาทนะครับผมด่างสวยๆกันเลยแล้วก็มีเจ้าสาว350นะครับผมเจ้าสาวต้นนี้สวยมากพื้นใบเขียวป้ายชมพูครับพี่เจ้าสาวมี2หน้านะครับพี่มันจะมีพื้นใบชมพู ชมพูอ่อนใช่ไหมแล้วก็ป้ายชมพูเข้มแบบนี้อีกทีแต่อันนี้จะเป็นพื้นใบเขียวนะครับ แล้วก็ป้ายชมพูเนาะ นี่มันก็จะตัดกันดีเท่านี้ต้นใหญ่มาก350ครับพี่ เจ้าสาวป้ายสวยแจ่มๆเลยจ้า พรเจ้าสัวใหญ่พรเจ้าสัวใหญ่พรเจ้าสัวใหญ่ นี่พรเจ้าสัวใหญ่ไซส์แม่พันธุ์เช่นกันกระถาง6นิ้วครับพี่กระถาง6นิ้ว350 บาทใบใหม่เปิดหน้าทองเลยนะครับหลอดใหม่ หลอดใหม่จูมุมาแล้วพี่จูมุ <laughs> ภาษาไหนเนาะจูมุ จุ่มเขาเรียกกันนะโผล่มาแล้วโผล่มาแล้วจูมุ ภาษาเพชรบูรณ์นะ <laughs> 350ครับพี่พรเจ้าสัว ใหญ่ๆใบใหม่ด่างทองกระถาง6นิ้วนะครับกระถาง6นิ้วเนาะแล้วก็มี สีเลือกงามไซส์ตั้งแม่ครับพี่กระถาง5นิ้วกระถาง 5.5 กระถาง 5.5 ไซส์ใหญ่อยู่นี่750 บาทครับพี่สีเลือกงามใบใหม่ป้ายเหลืองแจ่มจริงเดี๋ยวเขาจะกัดเม็ดแดงมาตอนโตครับพี่เม็ดแดงๆสวยมากสวยมากอันนี้คือเล็กๆเขาจะป้ายมาแบบนี้มาก่อนป้ายเหลืองแบบนี้มาก่อน เดี๋ยวเม็ดแดงมาตอนโตแล้วผมบอกเลยสวยจึ้งจริง สีเลือกงามรูปงามนำเพาะกระถาง 5.5 นิ้วครับพี่ไซส์ตั้งแม่750 บาทนะครับผม มี มณีต้นนี้มณีล้อมเพชร ต้นนี้เป็นไม้หน่อครับพี่ไม้หน่อหน้าแผงนะหน้าแผงลองยกไม้ดูนี่หน้าแผงกระถาง6นิ้ว มณีหน้าแผงต้นใหญ่มากต้นนี้ ไม้หน่อ เอา450 บาทครับพี่ไม้หน่อเลี้ยงนอกตู้ได้สบายมากนะพี่ด่างแบบนี้เนาะถ้าด่างจัดอะผมให้แนะนำแบบว่าเลี้ยงในตู้อย่างเดียวแต่อันนี้คือมันคือแบบด่างกระจายกระจายครับพี่เลี้ยงนอกตู้แข็งแรง แข็งแรงแข็งแรงใบแข็งก้านแข็งครับพี่ นี่ละเพชรไม้หน่อด้วยตัวนี้450กระถาง6สวยๆจ้ะ ถัดมาตรงนี้ก็มีเมืองนครชุมเมืองนครชุมกระถาง5นิ้วครับพี่ใหญ่ๆใหญ่ๆป้ายสวยๆเมืองนครชุมนะครับ400 บาทครับพี่เนี่ยอันนี้อีกต้นหนึ่งใบใหม่แจ่มมาก กระถาง5นิ้ว ไซส์ฟอร์มโตเลย400ครับพี่เมืองนครชุมเนาะไม้ใหม่สวยๆฝากไว้ด้วยจ้า แล้วก็มีตรงนี้เป็นลูกไม้ครับพี่ลูกไม้ทั้งสวนเนาะเป็นลูกไม้ผ่าลูกไม้ด่างชมพูทองชมพูทองนี่ ใบนี้ด่างชมพูขอบทองพี่ดูอีกต้นหนึ่งเห็นไหม ทองฮาร์ปครึ่งมาเลยกระถาง5นิ้วนะครับเป็นลูกไม้ผ่า ด่างสวยครับพี่400 บาทครับ ลูกไม้ผ่าด่างชมพูทอง400 บาทสวยๆหมดแล้วหมดเลยนะพี่เพราะว่าผ่าไปมันไม่ขึ้นมันขึ้นแค่นี้มีรุ่นเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วแพ็คไปต้นหนึ่ง มันไม่ขึ้นนะพี่จะทำ ไม้แต่ละแม่แต่ละต้นจะทำสวยๆนี่ยากนะพี่เนาะผ่ามาแล้วก็ ไม่ขึ้นบ้างเน่าบ้างขึ้นมาไม่ด่างบ้างเนาะ อันนี้ผมคัดแต่ไม้หน้าสวยมาให้มาแบ่งให้พี่ๆเลยนะพี่เนาะแล้วก็ไม่มีไม้ลุ้นนะครับ มีแต่ไม้ด่างไม้ป้ายแล้วสวยๆจะเลือกชมดูก่อนได้ถูกใจค่อยจัดนะพี่เนาะจะประหยัดทำไมฮะ อันนี้อ่ะต้นนี้ธาตุบางแก้วครับพี่หน้าหวานจัดเลย150 บาทครับธาตุบางแก้วหน้าชมพูหวานเดี๋ยวโตเต็มที่เขาจะออกหน้าม่วงแล้วพี่เนาะ เล็กๆจากชมพูแบบนี้มาแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มออกม่วงตอนแบบโตเต็มวัยเต็มที่150 บาทธาตุบางแก้วด้านนี้เป็น พระนางมณีวาสนาครับพี่ชื่อเต็มหรือเรียกกันสั้นๆว่ามณีวาสนา นี่มณีวาสนา200 บาทครับ แจ่มๆโอ้ต้นนี้ใบใหม่แจ่มมาก ใบใหม่สวยมาก มณีวาสนาครับพี่200 บาทนะครับ200 บาทสวยๆกันทุกต้นเลยแล้วก็ ด่างทุกใบเลยด่างทุกใบเลยมณีวาสนานะครับ นี่ต้นนี้ก็แจ่มใบใหม่ แจ่มจึ้งเลย200 บาทนะครับ ถัดมาตรงนี้เป็นมณีล้อมเพชรกระถาง5นิ้วครับพี่มณีล้อมเพชร โอ้หลอดใหม่โอเคอยู่นะหลอดใหม่แจ่มอยู่ต้นนี้450 บาทครับพี่มณีล้อมเพชรเนาะ มณีล้อมเพชรหน้า ดั้งเดิม original นะพี่ด่างชมพูเนาะแล้วก็มีต้นนี้ มณีล้อมเพชรต้นนี้น่าจะกระถาง 5.5 กระถางใหญ่กว่านิดนึง 5.5 นิ้ว450 บาทครับพี่มณีล้อมเพชรนะครับ หน้าสวยๆแจ่มๆเลย ตรงนี้เป็นเอาสีเลือกงามกระถาง5นี่ก็แจ่มเช่นกันครับพี่750 บาทนะครับพี่ ไซส์ฟอร์มกลางๆไซส์โตตั้งแม่สีเลิกงามครับสีเลิกงามด้านนี้เป็นเพชรราชาเพชรราชาไม้ด่างเหลืองสวยครับพี่ ไซส์ต้นใหญ่มาก <laughs> ไม่ได้ไป up กระถางที่ยังอยู่กระถาง4อยู่แต่ต้นใหญ่มากครับพี่ เพชรราชาไม้ด่างเหลืองสวย350 บาทนะพี่เพชรราชาเนาะ นี่ด่างเหลือง half ครึ่ง half ครึ่งเลยนี่ก็ half ครึ่งนะครับ เพชรราชา350 บาท แล้วก็มี เสน่ห์ดาราเสน่ห์ดาราโอ้โหหลอดใหม่ หลอดใหม่ด่างสวยจัดต้นใหญ่ครับพี่ต้นใหญ่กระถาง4มันล้นแล้วเพราะว่าผมไม่ได้อัพ <laughs> มันลงไปกระถางใหญ่แล้วนี่ดารา350เนี่ยกันนะพี่350หลอดใหม่ด่างสวยมาก ต้นนี้เสน่ห์ดารานะครับหลอดใหม่ด่างสวยมากเม็ดแจ่มมากเลย เม็ดแจ่ม ไม้ใหม่หลอดใหม่ด่างสวยเลยต้นนี้350เสน่ห์ดารานะครับ ไม้ใหญ่บัวสวรรค์กระถาง6ใบใหม่กลางละจ้าถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้ผมให้ดูหลอดเนาะหลอดที่ตอนนั้นใบก็คือใบนี้ที่ยังกลางอยู่พี่ดูออกมา แจมจัด <laughs> แจมจริงกระถาง6มันต้องไปอัพ8หรือ10แล้วนี่เพราะมันล้นมากมันเป็นบัวสวรรค์ไซส์ แม่พันธุ์เลี้ยวใหญ่มากป้ายสวยป้ายทุกใบไม้มีดุดเลยครับพี่750 บาทครับพี่บัวสวรรค์ใหญ่ๆไซส์กระถาง6ต้องไปอัพกระถาง10แล้วจ้ะ เอาไปเลี้ยงอีกหน่อยเดี๋ยวก็ได้หน่อแล้วพี่เพราะว่าอันนี้มันไม้หัวแล้วเนาะไม้หัวต้นใหญ่ เลี้ยงอีกหน่อยก็ได้หน่อสวยๆแล้วต้นนี้750 บาทนะครับมีต้นเดียวเหลือต้นเดียวละ บัวสวรรค์ ตรงนี้ก็เป็นรัตนะรุ่งโรจน์ครับพี่รัตนะรุ่งโรจน์ สวยๆ350 บาทนะครับรัตนะรุ่งโรจน์โอ้ต้นนี้ ใบใหม่ล่าสุดเปิดด่าง ด่างเหลืองทองฮับครึ่งมาเลยรัตนะรุ่งโรจน์นะครับ350 บาทนะครับรัตนะรุ่งโรจน์ตรงนี้เป็นเทพเทวฤทธิ์ใหญ่ๆป้ายสวยแจ่มๆ300 บาทนะครับเทพเทวฤทธิ์โอ้โหใบใหม่ ใบใหม่ <laughs> สวยจริงๆต้นใหญ่ครับพี่กระถาง5นิ้วเทพเทวฤทธิ์ล้นกระถางมาก300 บาทนะครับ สวยๆคุ้มๆป้ายแจ่มๆทุกใบทุกต้นเลย แล้วก็จะมีธาตุบางแก้วนะพี่นี่เนาะเห็นไหมหน้าหวานจัดเลยหวานเจี๊ยบเลย150 บาทนะครับธาตุบางแก้วแล้วก็อันนี้เศรษฐีพันล้านจ้ากระถาง5นิ้ว เศรษฐีพันล้าน150 บาทนะพี่เศรษฐีพันล้านตอนนี้หมดแล้วมั้งเนี่ยหมดรุ่นละ อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็ท่าบางแก้วครับ150 บาทเช่นกัน ไม้ใหม่ หน้าหวานบุษลินครับพี่กระถาง5นิ้วไม้ใหม่สายหวานบุษลิน บุษลินไม้ใหม่สายหวานนี่สวยๆบุษลิน450 บาทนะพี่ ใครสายหวานเนาะเม็ดด่างชมพูเม็ดแดง สวยๆใบจะออกกลมๆมนๆหน่อยนะพี่เนาะสวยมากสวยมากโตมาสวยจริงบุษลินครับพี่ ไม่ได้อวยแต่สวยจริงหันแหละ450 บาทนะพี่บุษลินกระถาง5นิ้วแจ่มๆนะครับผมนี่ใบใหม่ฮับเคิงฮับเคิง สวยมากครับพี่แล้วก็มีตรงนี้มงคลสยามครับ350 บาทนะมงคลสยามเดี๋ยวผม พาไปดูฟากโน้นอีกทีฝั่งโน้นอีกที มงคลสยามแจ่มๆอ่ะ ตรงนี้งับก่อน เมื่อวานก็ฝนแบบว่าเทกระหน่ำตกหนักเลยพี่พอเช้ามานี่แบบตอนนี้สายๆนี่โอ้โหแดด ไม่สายตอนนี้ก็ประมาณเกือบจะเที่ยงนะแดดแบบ เหมือนไม่เคยฝนตกอะ <laughs> แดดเปรี้ยงเลย ต้องขึ้นแบบสแลนหนาๆเพราะว่า แดดร้อนจัดเลยช่วงนี้ครับไม่รู้ว่าหน้าฝนหรือว่าสงกรานต์นะช่วงนี้ แดดจัดเลยอ่ะมาตรงนี้ครับพี่มงคลสยามนะให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนี่ ป้ายสวยๆแจ่มๆ350 บาทนะพี่มงคลสยาม350ไซส์ใหญ่ใหญ่เลยกระถาง5.5 นิ้วครับพี่มงคลสยามเนาะ มงคลสยาม350นี่ป้ายฮาร์ป สวยๆเลยจ้ะ350 บาทเนี่ยนะ ผมขยับต้นนี้ก่อนนี่ นะครับมงคลสยาม แล้วก็มีไม้ใหม่ชื่อว่าเจ้าขุนนะพี่ เจ้าขุนไม้ด่างชมพูสวยๆนะพี่เจ้าขุนนี่ให้ดูอย่างต้นนี้ ต้นนี้แจ่มมาก หลอดใหม่ก็แจ่ม เจ้าขุนว่าจะไปอัพกระถางอยู่นะพี่ เจ้าขุน500 บาทนะพี่ไม้สายหวานเนาะ นี่ด่างชมพูเม็ดขาว หลอดใหม่ออกเหลืองนะครับพี่หลอดใหม่ออกเหลืองเนาะเจ้าขุน500 บาทไม้จำนวนน้อยพี่ไม้ยังจำนวนน้อยในตลาดนะครับพี่เพิ่งผ่า มีดแรกแบ่ง500 บาทนะพี่เจ้าขุน สวยๆจ้ะ ตรงนี้เป็นสาวนครชัยศรี ใบใหม่เปิดหน้าทองมาอีกแล้วจ้าต้นนี้ต้นหน้าก่อนหน้านี้ไปแล้วเนาะมีต้นนี้เปิดมาแจ่มเลย350 บาทนะพี่สาวนครชัยศรี ใบล่างๆเปิดออกขาวด่างชมพูเนาะใบใหม่เปิดสลับทองมา สวยเลย350 บาทนะพี่สาวนครชัยศรีนะมีต้นนี้แล้วก็ มีต้นนี้ นี่อันนี้ใบใหม่ก็จะออกเริ่มออกทองแล้วมีแล้วตรงสะโพกนะเริ่มด่างทองมาแล้ว ใบรองด่างชมพูครับครึ่งสาวนครชัยศรี350อันนี้ใบกลมนำโชค150 บาทครับพี่นำโชคนำโชค ใบกลมสวยเลยนำโชค150นะครับ ถัดมาตรงนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองโอ้โหใบใหม่ ใบใหม่ ทองสวยจัดเลย รัตนรุ่งเรือง350 บาทครับพี่ เดี๋ยวผมก็จะไปอัพกระถางแล้วเดี๋ยวลองก่อนแล้วกัน350เนาะถ้าขึ้นไม่ออกเดี๋ยวผมจะไปอัพกระถางใหญ่แหละเพราะว่ามันอยู่กับกระถาง4แต่ว่าล้นมากครับพี่ นี่ด่างเทพๆสวยเลย350รัตน รุ่งเรืองนะครับผม เหลือต้นเดียวแล้วมั้งในตัวนี้เหลือต้นเดียวละเพราะไอ้ต้นนึงก็แพ็คส่งไว้เมื่อวานนี้เนาะ มาด้านนี้ไม้ใหม่ ไม้ใหม่ไม้ใหม่ เทวาสุวรรณครับพี่เทวาสุวรรณไม้ใหม่ด่างสวยๆนี่ ไม้ใหม่ ด่างสวยเม็ดเข้มแจ่มแจ่มกระถาง5นิ้วครับพี่แบ่ง300 บาทครับ เทวาสุวรรณเทวาสุวรรณไม่เล็กนะครับพี่ไม่เล็กนะ นี่ไซส์กำลังเป็นสาวแล้วด่างสวยๆเลยนี่ เทวาสุวรรณ350นี่ไม้ใหม่ของมันต้องมีฮันแน่จริงๆโตมาสวยมากครับพี่ มีด่างขาวใช่ไหมเดี๋ยวโตมามีด่างเหลืองด้วย เป็นไม้ต้นหนึ่งที่ต้นเดียวที่ มีทั้งด่างขาวและด่างเหลืองในต้นเดียวกันเทวาสุวรรณเก็บได้เก็บครับพี่สวยจริง สวยจริงอันไหนบอกสวยคือสวยนะพี่อันไหนบอกไม่สวยคือไม่สวยนี่ผมไม่ได้ชงจริง นี่ แล้วก็ถ้าไม้ด่างแบบนี้นะพี่เนาะ ไม่ต้องห่วงเรื่องการแพ็คนะมีพี่ๆหลายท่านที่โทรมาแบบว่า เคย อะไรนะเคยโดนแบบว่าไม้ยังสวยเลยไปซื้อตรงนั้นมาตรงนี้มาก็แล้วก็ตอนส่งไปให้เป็นอย่างเละเลยนะพี่แต่ซื้อกับผม234บารมีบอนไม่ต้องกลัวครับพี่ไม้หลักร้อย แต่แพ็คหลักล้านครับผมอันนี้ ไม่ได้อวยตัวเองแต่ว่าลองให้ลองดูสักครั้งหนึ่งครับพี่เนาะผมเข้าใจว่าพี่ๆที่ เคยไปเอฟมาแล้วเจอมาสภาพไม้เละเลยก็กลัวเนาะแต่อยากให้ลองกับสวนผมว่าดูหลายครั้งแล้วแบบว่ากลัวนี่ใช่ไหมลองสักต้นนึงก่อนก็ได้พี่ ลองสักต้นนึงก่อน จะได้แบบว่าดูการแพ็คได้ใช่ไหมแต่ว่าพี่ๆที่เคยซื้อขายกับผมหลายรอบแล้วอะเคยซื้อต้นไม้กับผมหลายรอบแล้วจะรู้ดีว่าผมแพ็คดีนะพี่ผมแพ็คดี รับประกันได้จะด่างเล็กด่างน้อย จะเป็นไม้กัดสีหรือว่าไม้เก่าไม้อะไรเงี้ยพี่ ผมแพ็คเหมือนกันหมดเลยนะ ไม่ใช่ว่าจะแพ็คดีเฉพาะไม้ด่างเนาะไม้ป้ายเนี่ยไม้ จัดแบบ เขาเรียกว่าอะไร ไม้หลักร้อยแพ็คหลักล้านให้ทุกต้นเลยครับพี่สวยๆปลอดภัยถึงมือหายห่วงแน่นอนครับต้นนี้สีกาญจนาภิเษกนะครับ450 บาท นี่ด่างป้ายชมพูแจ่มแจ่มขอบทองครับผมนะป้ายชมพูใช่ไหมป้ายชมพูด่างชมพูออกขอบทองนะพี่สีกาญจนา ภิเษกนะครับผม450 บาทสวยๆเลยจ้ะสวยๆเลย ต้นนี้ราศีตุล ราศีตุลกระถาง5นิ้วฟอร์มใหญ่ๆครับพี่ราศีตุล ราศีตุล700 บาทนะครับผมราศีตุลครับพี่ ตับ12ราศี1ใน12ราศีเนาะ ราศีตุล700 บาท ตัวนี้ก็จะเป็นพวกสีเลือกงาม ไซส์ตั้งแม่เลย750อย่างที่บอกนะพี่ต้นใหญ่ ใบใหม่เหลืองอร่าม งามแท้แลตาลึงฮันแน่750นะครับพี่สีเลือกงามใหญ่ๆเลยเนาะ ใหญ่ๆสวยๆกันเลยนี่750 บาท โอ้นี่ใบใหม่ใบใหม่แจ่มจัดสีเลือกงามต้นนี้ นี่ก็มณีล้อมเพชรอีกฝากฝั่งหนึ่งนะพี่ให้ดูกันชัดๆเนาะ450นะพี่มณีล้อมเพชรเนาะสวยๆแจ่มๆหน้า original นะครับ สนใจต้นไหนโทร 064-931-0997 นะครับ3ต้นส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ